พร้อมเคลียร์
เคลียร์ ทำเขาได้แล้วนะคะ BP stable เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วส่งเข้า ICU นะครับ
ได้ค่ะอาจารย์
สามีหนูเป็นไงบ้างคะคุณหมอ
สามีเรามีหัวใจขาดเลือดนะครับต้องได้รับการผ่าตัด ซึ่ง
อาจารย์คะ
อาจารย์ครับ มีเรื่องอะไรปรึกษาครับ
เชิญครับ
อาจารย์ครับผู้ป่วยชายอายุ 36 ปีครับ เป็น acute MI ครับ ต้องได้รับการผ่าตัดด่วน แต่มีค่าใช้จ่ายเกินสิทธิ์ครับ อาจารย์ครับ เราช่วยอะไรเขาได้บ้างไหมครับ
กองทุนวันศรีนครินทร์ไงครับ เรามีไว้สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างนี้นี่แหละ